สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลก ปลากับลุงแหวงตูดเหล็กปลาเลาะปลาแอวแอลคนอายุหกสิบไปได้แอลฟังตายมาแล้วนะครับเนอะ วันนี้ลุงแหวงก็ มี ภารกิจจะต้องประกอบ แร็คท้าย ให้กับเจ้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับ จาก จาก Honda เอาไว้วิ่งวินวิ่งรับจ้างนะครับวันนี้จะกลายร่างเป็น Honda Wave Touring ครับก็ลุงแหวงก็จะมาประกอบ แร็คท้ายใส่ตรง ท้ายตรงนี้ให้เจ้าเวฟนะครับ ก็ ประกอบไว้เพื่อที่จะเตรียมตัว ออกทัวริง ส่วนจะไปทัวร์ที่ไหนก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยวเรามา ประกอบกันซึ่งไอ้แร็คท้ายตัวเนี้ยลุงแหวงก็ได้ทำไว้ นานแล้ว ก็เอามาประกอบใช้เป็นบางครั้งใช้ทดแทนกับ มอเตอร์ไซค์อีกคันนะครับตอนนี้เจ้า ct หนึ่งสองห้าไม่อยู่ ก็จะเอาเจ้า wave หนึ่งสองห้านี่ ทดแทนไปก่อนครับเดี๋ยวเรามา ประกอบกันครับ อันดับแรก คลายน็อตท่อออกก่อนครับ ต่อไปก็จะเอาแร็คท้ายขึ้นมาใส่ซึ่ง ลุงแหวงก็ได้ เจาะเจาะรูทำเกลียวไว้ รองรับไว้ทั้งสามจุดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็โดยที่ไม่ต้องถอดเอา แร็คเดิมของรถ ออกนะครับแบบว่า สามารถถอดประกอบ ได้เลยไม่ต้องถอดเอาแร็คเดิมของ เจ้าเวฟคันนี้ออกนะครับ เราสามารถเอา แร็คท้ายสำเร็จรูปตัวนี้ที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มาใส่ได้เลย นี่ครับพอลุงแหวงได้ เตรียมการไว้หมดแล้ว ต่อไปพอเรา พอเราเอามาวางไว้บนแร็คท้ายเดิมของ เจ้าเวฟแล้วนะครับเราก็ เตรียมที่จะใส่น็อต ขันน็อตให้แน่นต่อไปครับ ก็อันดับแรกเลยก็เพื่อเมื่อเราใส่เสร็จแล้ววางให้มันเข้าล็อก เข้าที่เสร็จแล้วเราก็ อันแรกเลยก็ใส่ น็อตตัวนี้ก่อนครับ ตรงที่หูจับ หูจับท่อนี่ เพราะว่าส่วน ส่วนนี้ลุงแหวงทำ จับไว้เป็น ไว้ก่อนอยู่แล้วเวลาเราถอด ถอดเก็บหรือถอดอะไรส่วนนี้เราไม่ต้องถอดเราถอดแต่เฉพาะ เฉพาะตรงตรงนี้ออกกับฝั่งฝั่งซ้ายออก แล้วเราก็เวลาเราประกอบเราก็จะได้ประกอบง่ายๆอันนี้ลุงแหวงได้ใส่น็อตตรง หูท่อหูจับท่อไว้แล้ว อันนี้เป็นเหล็กค้ำมันนะครับ เป็นเหล็กค้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ แร็คท้ายมันโยกมันหักมันงอเผื่อใช้ไปนานๆมันจะโยกมันจะหักได้นะครับ เพื่อความแข็งแรง อ่า เสร็จแล้วเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วอันที่หนึ่งเดี๋ยวต่อไปจะใส่น็อตข้างหลังนี้นะครับใส่น็อตด้านหลังนี้ตอนนี้ยังไม่ใส่ จุดที่สอง เราก็มาใส่ตรงจุดนี้ที่ลุงแหวงเจาะไว้ เอาใส่แบบยังไม่ต้องขันนะ ยังไม่ต้องขันน็อตครับ ก็เหมือนกัน ก็นี่ก็ใส่ไว้ เจาะลุงแหวง ได้ตาบเกลียวไว้แล้ว แล้วก็จุดที่สี่ ก็ นี่ครับ เอามาจับตรงนี้ นี่เป็นขาค้ำนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นขาค้ำขาค้ำแร็คท้ายทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะใส่ตรงจุดนี้ ซึ่งจุดนี้ลุงแหวงได้ทำขาพิเศษขึ้นมานะ ต่อเข้าไปเอามาต่อเชื่อมต่อกับตรงนี้ เชื่อมต่อตรงนี้เราทำเป็นขายื่นออกมาแล้วก็เอามาจับกับ จับกับ ขา พักเท้าเดิม พอตรงนี้ถ้าเราถ้าเราจะเอาจับกับขาพักเท้าแบบตรงๆเลยมันมันมันไม่มีจุด ใส่น็อต ตัวใหญ่นะครับลุงแหวงก็เลยต้องทำเป็น ขาเสริมขึ้นมา ทำเป็นตัวทีแล้วก็มาใส่น็อตตรงนี้แล้วก็ แกะตรงนี้ออกอะ่ะแต่นี่ลุงแหวงไม่ได้แกะออก แกะไอ้ฝาครอบท้ายนี่ออกเพราะตอนที่ทำมันทำก่อนที่จะทำคลิปเนาะ ทำไว้ นานแล้วตอนนั้นยังไม่ได้คลิปยังไม่ได้ทำคลิป ยังไม่ได้ทำวิดีโอ ก่อนที่จะทำ YouTube เนาะ ก็เลยไม่ได้คิดที่จะถ่ายไว้พอคิดจะมา ถ่ายจะมาสาธิตมันก็ต้องรื้อ รื้อเปลือกชุดสีออกหมดทั้งหมดอะ ลุงแหวงก็เลย ไม่ได้รื้อออกครับ ก็เลยไม่ได้เห็นภาพเนาะ เอาเป็นว่า ทำไว้ เอาไว้ทำเป็นไว้รองรับกับเจ้าขา ขาแร็คตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็ขันให้แน่นทุกจุด รวมอันนี้ด้วย จุดนี้ด้วย แล้วก็อันที่เห็นนี่ก็คือ ก็คือเอ่อ เอาไว้จับกับ ถังน้ำมันสำรองครับ เอาไว้จับถังน้ำมันสำรองแต่ตอนนี้ถังน้ำมันสำรองสีแดง ไม่อยู่แล้วครับ เอาให้คนอื่นไปแล้ว ไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาขันน็อตก่อนครับตอนนี้ใส่ใส่น็อตไปทุกตัวแล้วแต่ยังไม่ได้ขัน เกือบลืมไปครับ น็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่ง น็อตตรงด้านท้ายนี่อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับด้านท้ายนี่นะครับ ท้ายเบาะ ลุงแหวงเจาะไว้รอแล้ว นี่ก็ตับตับเกลียวไว้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็ต้องใส่ใส่ใส่น็อตไว้ด้านล่างอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อป้องกัน การ หล่นหาย นี่ครับเราต้อง เอาน็อตจับไว้ด้าน ด้านใต้อีกที เพื่อความแข็งแรงนะครับ ต่อไปก็ฝั่ง ขวาด้านนี้บังเอิญว่า น็อตไม่เหมือนกันฝั่งนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยม ก็ เหมือนกันครับเอาใส่ ด้านใต้เหมือนกันคนละ ต่อไปตรงจุด ท้ายจุดนี้นะครับ ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเราต้องมีเหล็กแบน เหล็กแบนเอามาดามตรง ข้างล่างนี้อีกทีนะครับ เพราะว่าส่วนเนี้ย ส่วนนี้ของของเหล็กเดิมมันบาง เราต้องเสริมด้วยเหล็กแบนครับ นี่ครับ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เอาไว้ทำเป็นหูเกี่ยว หูเอาไว้เกี่ยวเวลารัดกระเป๋ารัดอะไรตรงนี้ครับรัดกระเป๋ารัดตรงนี้อันนี้เป็นหูใส่ธง ใส่ธงชาติ ใส่ธงเนาะเพราะลุงแหวงจะมี เวลาไอ้นั่นก็จะมีธงติดอยู่ตลอด อ่ะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอา กล่อง กล่องดำมาติดครับ โอเคครับใส่ถาดเรียบร้อยแล้วก็เอากล่องมาใส่ นี่ครับท่านผู้ชม กล่องใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะออกมาแบบนี้เดี๋ยวลุงแหวงจะถ่าย รอบๆซ้ายขวาให้ดูนะครับ ส่วน เหล็กเฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไร crash bar เนาะ crash bar ตัวนี้ลุงแหวงก็ ทำขึ้นมาเอง ก็เช่นกันครับทำขึ้นมานานแล้ว ก่อนที่จะทำเริ่มทำวิดีโออีกครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา <laughs> มีหนังยางติดมาด้วย <laughs> ไม่ได้เอาออก แล้วส่วนใหญ่งาน งานที่ติดกับรถลุงแหวง จะเป็นงาน DIY ทำขึ้นมาเอง ทั้งนั้นครับ